อุ๊ยขาวดำขาวดำหล่อด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เขาหล่อแม่
ไหนอยากเห็นหน้าอุ้ยเอ้ยหล่อหล่อจริงหล่อจริงหยุดดูเลยเนี่ยต้องหยุดดูเลย
บอกแล้วบอกแล้วอย่าไปยืนดูมากเธอ
เออ
อ๋อด่านนี้ไม่มีใครเอามาหรอกบอลล่อไร้สาระ
เฮ้ยมันมันคุกเข่าใส่เราด้วยอ่ะเธอมันรักฉันอ่ะ
เอาให้เธอเหรอ
เออม
เธอเก็บพึ่งมาช่วยตัวเองไหม
ีแมลงวันอ้าว
เป็นหมอเป็น
เธอเธอ
อะไรเหรอ
ฉันใส่ใส่พึ่งใส่มันใช่ปะแล้วเธอก็ยืนเฉยๆไม่เห็นรถไฟชนฉันร่วง แล้วมันก็นั่งรถไฟมากับฉันด้วยเธอ แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจัดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop เจอห้องแล้วเคียว
กดสิเธอ
ฉันอยากเล่นเนี่ยเธอนักจับแมลงอะ
ซ้าย ว้ายแดงๆจริงด้วยอีทากวา
อะไรอะไรอะอะไรอะไรอีทองกวาวคือใคร
อีทาอีทากวาอีทากวาตัวดูดได้เธอ I want to be your vacuum cleaner เออนั่นๆหลัง
อ๋ออี ทองอ๋ออีทองกวาว โอเคไอตัวผู้ชายมันดูดเข้าดูดออกใช่ไหม
เออนั่นแหละดูดเข้าดูดออกตัว
อุ้ยน่ากลัว เสียวจังเอ้ยกลัวจังมีหัวใจกูเต้นมาเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเขาอยู่ไกลเธอว้ายอีกคนนึงเป็น
โอ้ยอยู่สุสานนี่ว่ะพึ่งไปช่วยเขาเร็ว
แจ็คเหรอ
ไปแม่พึ่งม
เธอเก็บพึ่งมาช่วยตัวเองไหม
ีแมลงวันอ้าว
เป็นหมอเป็น
เธอเธอ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
ฉันฉันฉัน
อะไร
ฉันใส่ใส่พึ่งใส่มันใช่ปะแล้วเธอก็ยืนเฉยๆไม่เห็นรถไฟชนฉันร่วง แล้วมันก็นั่งรถไฟมากับฉันด้วยเธอ ช่วยด้วยโอ๊ยแก้ว
ขอบคุณสำหรับการลุ้นนะช่วยไม่ได้
โอ๊ย แล้วอีรถไฟที่สารแหน่ชนกูนะมึงนะฉันกำลังบังคับแมลงวันอยู่เลยอ่ะเธอฉันจะตายไม่มีใครอยู่แถวนี้สักคนหนึ่งงงมาก
เธอฉันจะคุกเข่าให้เธอทีนึงฉันจะคุกเข่าให้เธอทีนึง
เธอช่วยเธอช่วยได้เธอช่วยได้เธอช่วยได้เธอไม่อยู่ไม่อยู่
ไปไปไป
เอาเอาไปได้เหรอเอาเหรอไปได้เหรอ
ไป ไปเลย
เราไม่บอก
ได้โล่ด้วย
เธอแจ็คเธอเธอยื้อแจ็คให้หน่อยไปแล้วแมลงวันมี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 
ระวังหมอกนะเธอหมอกมันทะลุได้นะระวังนะ
มีมีอุ้ยมันเดินเร็วมันมันเดินเร็วจังวะ โอ้ย
มันคือแจ็คไงเธอ
มันเร็วเกิน
มันก็ต้องเดินไวสิมันเป็นแจ็คเลยนะเมื่อกี้ฉันอุตส่าห์เสียแบบ
โอ้ยแล้วแล้วหมูป่าชนหมูป่าชนเอาหมูป่าชนแล้วมันวางพอดีเหรอหมูป่าชนอีกรอบนึงชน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 หมูป่ามีเป็นเพื่อนอีกเหรอโอ้
เสียแบบอันนี้เธอเลยนะ ฉันยอมเสียนั่งคุกเข่าให้เธอเลยนะ
เธอมาคุยอีกรอบได้ไหมอะ
ไม่ได้มันคุกได้รอบเดียวเธอ
โอ้แต่แจ็คมันตามติดอย่างนี้จะไปรอดยังไงอะ
ฉันรอช่วยพร้อมเพื่อน
โอเคโอเค อู้อู้อู้
ไป
อ๋ออ๋อไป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 
หมดแล้วนะหมดแล้วนะไม่มีอะไรช่วยเธอหรอกนะ
ชิบหายแล้วแล้วมันก็มาแบบ มันมาตรงนี้เลยเห็นปะล่ะโอ้ยมันเดินเร็วเกิน
ก็มันเป็นแจ็คไงเธอ
ใครจะหนีหล่อนทานนะอีแจ็คโลกจิตนะอีแจ็คหน่อยนะบินเลย ลาไปแล้วนะสตาร์ดิวตู
บินลาดินนะ อุ้ยขาวดำขาวดำหล่อด้วยอ่ะ
อุ้ย
เขาหล่อไหม
ไหนอยากเห็นน่ะไม่เครื่องนี้ปั่นเร็วจังเลยมันใช้พลังอะไรป่าวะเนี่ยอ๋อมันมันลิงก์ไปกับอีอ้ายกูไม่เกี่ยว
เครื่องให้หรอ
เออใช่
นักโทษด้วยหรอ
เร็วมากใช่ใช่
อ๋อมีนักโทษนี่หว่า
วายมันมาแล้วไอ้หมอระวังอุ้ยหล่อหล่อจริงหล่อจริงหยุดดูเลยเนี่ยต้องหยุดดูเลย
อย่าไปยืนดูมาก ไอ้อัศวินมันโดนแล้วโอ้โหหล่อสองคนเลยอ่ะ
อุ้ยเราอยู่แถวนี้กันด้วยเออ
เห็นรถใจละทวยอ่ะ
โอ้แล้วถวยแล้วถวยมวยมวยอ่ะ
อยากโดนลุมแล้วตอนนี้หน้าหลังเลยฮะ
โอ้ยจริงเหรอเลยเหรอน่ากลัวมากเลยอ่ะเธอเธอเป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทยกันแน่เนี่ยฉันกำลังไป standby ช่วยคนนั้นอยู่ว้าวโหโดนลุมเลยอ่ะคนนั้นน่ะไปแล้วพึ่งน้อยแสงใจแมลงวันงี
ตรงนี้ก็น่าจะโดน
วีวีดัน กลับมา มันตามใครอยู่นะ เอ้ามันหมอโดนจับไปนี่ว่าโอ้ยชิบหายละโอ้ยมันจะช่วยยังไงอ่ะคนเดียวช่วยไม่ได้หรอกมันปาอะไรให้ไม่รู้อ่ะเอาไงดีอ่ะ เอาเอาลื่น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 อ่ะกูไปแล้วไอ้
หมอ มองหลังด้วยเดี๋ยว
เออวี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 อ๋ออ๋อ
ก่อนฮิวก่อน
แจ็คก็หล่อเธอ
โอ้หล่อทั้งสองตัวเลย
มันตามฉันมาแล้วอ่ะ เอาแล้วใครล่ะเนี่ยโอ้ย
แจ็คเธอลากมาเจอกันเหรอ หาย
เธอฉันไม่ได้ไม่ใช่เพื่อนเลยอ่ะวีเอาแล้วเธอแล้วมันตามมาหาฉันแล้ววี อี เออ
โอ้ยเมา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เลยพับไปไม่ได้เมา เมาพับไปไม่ได้โอ้
เธออย่าเพิ่งเมา ฉันไม่รู้มันตามฉันมาแล้ว
โอ้ ตาย ตายแน่
แก้ว
ฉันอยู่ของฉันดีๆฉัน
แก้วไอ้วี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 อ่ะ ฉันก็ฉันก็จะตายเธอ
คือแบบสุขภาพคิวดีของคิวแบบกำลังจะไปซื้อของมาช่วยมาช่วยเพื่อนพอจะ get ปะแล้วจู่ๆกระเทยก็วิ่งมา แล้วทุกอย่างมันก็
เออ เฮ้ยฉันใช้ฉันบังคับแแมลงวันได้เหรอเนี่ยอุ้ยดีว่ะ โอเคโอเคเอาแมลงวัน standby มาช่วยเราหน่อยใครก็ได้
ดีนะ โอ้มันลงตรงนี้นะ
เอากูไม่น่าเก็บมาเลยมาเลยโอ้ยมีบอลโล่เหรอเพื่อน
อ๋อด่านนี้ไม่มีใครเอามาหรอกบอลโล่อะไรสาระ
เฮ้ยมันมันคุกเข่าใส่เราด้วยอ่ะเธอมันรักฉันอ่ะ
ไม่เธอเหรอ
โอ้แจ็คสุดหล่ออ่ะโอ้ยโอ้ยเธอจำไงดี มันนั่งเฝ้ามันนั่งเฝ้า โอ้ยคิดอะไรกับเราปะเนี่ย ช่วยด้วยลักกี้ไก่ลักกี้ไก่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่ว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 ยไปวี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  ช่วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูรักอะไรเพื่อนกูโทษขอโทษ
ใส่
เฮ้ยเหมือนจะรอดว่ะ
ไอ้สิไปตามเพื่อนแท้แล้วไงจบแล้วเธอลากใส่น่ะ
เอา
ตามตาม
มาทำไมนะมึงขับรถมาหากูเอา มันโผล่มาจากไหน
ออกคำยามเช้าได้ละหมดคำตอนเย็น
มันโผล่มาจากไหนเนี่ย
มันซื้อของอยู่เนี่ย
เอาเหรอมา
มันแม่ซื้อของตอนนี้เดี๋ยวเขาวิ่งใส่มาเนี่ย
วายด้วยมันวายจัง แล้วไม่เห็นไม้บังหมดแต่แบบมองรถไฟเมื่อกี้